ไม่พลิกโผกรุงเทพมหานคร ครองแชมป์เมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลก 2 สมัยติด ปารีสฝรั่งเศส ตุบแรง สิงคโปร์หลุดโผท็อป 10 ด้านกัวลาลัมเปอร์อยู่ในจุดที่อ่อนไหวฮ่องกง comeback มาทวงทุกสิ่งทุกอย่างคืน ไม่ว่าใครจะเปลี่ยนไปอย่างไร แต่กรุงเทพมหานครยืนหนึ่งในใจมวลมนุษยชาติ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายปลายปีแล้วครับ ก็มีแต่ข่าวดีสำหรับประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคว้ารางวัลจาก Prix Versailles ของอาคาร Midfield Satellite 1ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ โดยสามารถคว้ารางวัลพิเศษนะครับ ในเรื่องของสถาปัตยกรรมการตกแต่งภายนอก หรือว่า Special Prize for an Exterior นะครับ และรวมถึงการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกนะครับ รับรองต้มยำกุ้งของประเทศไทยนะครับ ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาตินะครับ และล่าสุดครับ Euro Monitor International นะครับ ก็ได้เปิดเผยถึง
ตัวเลขของเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมมากที่สุดในโลกประจำปี 2024 ออกมาแล้วนะครับ
ซึ่ง Euro Monitor ก็รีบชิงพื้นที่ประกาศก่อนใครครับ กลัวว่า Mastercard จะมาปาดหรือไม่ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าปีนี้ยังไม่สิ้นสุดยังต้องนับกันต่ออีกหลายวันเลยนะครับ สถิติก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจแต่อย่างใดนะครับ กรุงเทพมหานครประเทศไทยของเรานะครับ ก็สามารถคว้าตำแหน่งแชมป์หรือว่ารักษาแชมป์ของเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมมากที่สุดในโลกได้อีกหนึ่งสมัยนะครับ ต่อจากปีที่แล้วนะครับ ซึ่งสื่อบางสำนักก็รายงานว่าเป็นมิติใหม่นะครับ กรุงเทพแซงหน้าทุกเมืองจากทั่วโลกจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วก็อันดับหนึ่งของโลกนะครับ และช่วงก่อนโควิดกรุงเทพก็ทำได้มาแล้วประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะครับ อันดับหนึ่งก็คือกรุงเทพประเทศไทยนะครับ โดย Euro Monitor เขาจะนับเป็นทริปนะครับ เพราะว่าคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างได้หลายทริปนะครับ อย่างที่รู้กันกรุงเทพประเทศไทยเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการกลับมาเที่ยวซ้ำนะครับ อย่างคนหนึ่งถ้ามาเที่ยวทุกไตรมาสเนี่ยก็จะนับเป็น4ทริป แต่ก็มี meaning เหมือนกันว่ากับต่อคนนะครับ เพราะว่าเขานับเป็นหัวหัวต่อครั้งนะครับ ซึ่งกรุงเทพประเทศไทย 32 ล้านทริปนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้น 37% จากปี 2023 นะครับ ตัวเลขของปี 2023 จาก Mastercard อยู่ที่ 22.7 ล้านคนนะครับ ตามมาด้วยอันดับ 2 อิสตันบูลของตุรกีนะครับ 23 ล้านทริปนะครับ อันดับ 3 ลอนดอนของอังกฤษนะครับ อยู่ที่ 22 ล้านทริป อันดับ 4 ฮ่องกงนะครับ 21 ล้านทริป อันดับ 5 เมกะซาอุดิอาระเบีย 19 ล้านทริปนะครับ อันดับ 6 อันทาเลีย ตุรกี 19 ล้านทริป อันดับ 7 ดูไบ สาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับอยู่ที่ 18 ล้านทริป อันดับ 8 มาเก๊าอยู่ที่ 18 ล้านทริป อันดับ 9 ปารีสฝรั่งเศสนะครับ 17 ล้านทริป อันดับ 10 กัวลาลัมเปอร์เพื่อนบ้านมาเลเซีย 17 ล้านทริปนะครับ จากสถิตินี้นะครับถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะครับ ยกเว้นกรุงเทพของเราที่ยังคงยืน 1 2 ปีติดนะครับ จะเห็นว่าจากสถิติมีแค่ 2 เมืองจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นนั่นก็คือกรุงเทพและกัวลาลัมเปอร์นะครับ ซึ่งกัวลาลัมเปอร์เนี่ยก็หลุดจากอันดับ 6 ไปอยู่อันดับ 10 นะครับ แล้วมีความสุ่มเสี่ยงว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะหลุด top 10 ตามสิงคโปร์ไปนะครับ เพราะว่าสิงคโปร์ปีนี้หลุด top 10 ไปแล้วนะครับ เพราะว่าจากปีที่แล้วเนี่ยสิงคโปร์ก็อยู่อันดับ 5 นะครับ ตอนนี้ไม่ติด 10 แล้วครับ และก็ปารีสของฝรั่งเศสจากปีที่แล้วอยู่อันดับ 2 ปีนี้ก็ตุ๊บไปอยู่อันดับ 9 นะครับ เนื่องจากมีคนตุ๊บมีคนหลุดก็ต้องมีคนที่เข้ามาแทนที่นะครับ ซึ่งฮ่องกงนะครับก็เข้ามาทวงทุกสิ่งทุกอย่างคืนนะครับ จากปีที่แล้วหลุดไปอยู่อันดับ 20 ก็ comeback มาอยู่ในอันดับที่ 4 ในปีนี้นะครับ ก็ชัดเจนนะครับว่ากรุงเทพของเราเนี่ยถ้าเป็น product การท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็น product ดีคุณภาพสูงนะครับ มีการเกิดการใช้ซ้ำนะครับ มีการพูดกันปากต่อปากนะครับ จึงได้รับความไว้วางใจจากชาวโลกให้เป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลก 2 ปีติด ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับ ซึ่ง CNN ก็ได้มีการรายงานข่าวนี้ออกไปนะครับ โดยพูดถึงกรุงเทพประเทศไทยเอาไว้ว่า กรุงเทพเมืองชั้นนำสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ กรุงเทพเป็นเมืองชั้นนำในด้านนโยบายการท่องเที่ยวและความน่าดึงดูดใจ อีกทั้งยังเป็นเมืองอันดับหนึ่งของโลกในด้านจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติประจำปี 2024 จากรายงานของ Euro Monitor International นะครับ รายงานจำนวนทริประหว่างประเทศที่นั่นสูงถึง 32.4 ล้านคนในปี 2024 ซึ่งมากกว่าอิสตันบูลตุรกีอันดับ 2 เกือบ 10 ล้านครั้งนะครับ หลังจากข่าวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็มีหลายเพจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจอาเซียนต่างๆ รวมถึงข่าวสด English นะครับ ก็ได้นำเสนอออกไปก็มีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้บ้างแล้วนะครับ ก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นเพื่อนๆ สามารถสนับสนุนการทำงานของแอดมินและทีมงานโดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store นะครับ ซึ่ง product ที่แนะนำเป็นพิเศษก็คือมิโวลิสวิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงดีต่อสุขภาพนำเข้าจากเยอรมนีหลอดละ 56 บาท 3 หลอด 150 รับประทานได้ 2 เดือนดีต่อสุขภาพ ถ้าไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคต จากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เม้นแรกก็เข้ามาถามนะครับถึงการนับนะครับบอกว่าการกลับเข้ามาใหม่นับเป็นจำนวนครั้งด้วยหรือไม่ การดูช่วงเวลาระหว่างแต่ละรายการเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะปีที่แล้วฉันไปประเทศไทยเป็นเวลา 3 สัปดาห์ ฉันและลูก2คนบินออกและบินเข้ากรุงเทพถึง 3 ครั้ง จากนั้นก็มีคนมาถามนะครับบอกว่าในระหว่าง 3 สัปดาห์ในประเทศไทยคุณบินเข้าบินออกถึง 3 ครั้งระหว่างประเทศเลยหรือนะครับ จากนั้นท่านเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบนะครับ บอกว่าถูกต้องบินออกจากสุวรรณภูมิ1ครั้ง และดอนเมือง2ครั้งนะครับ เจ้าเดิมก็มาตอบ โอ้ คุณช่างเป็นนักเดินทางรอบโลกจริงๆนะครับ จากนั้นก็มีคนมาตอบอีกนะครับ บอกว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องการในท้ายที่สุดเมื่อสร้างสนามบิน ผู้คนจำนวนมากจะใช้ที่นี่เป็นศูนย์กลางในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เช่น เวียดนาม ลาว เป็นต้นนะครับ ภายใต้เม้นเดิมยังไม่จบก็มีคนมาตอบอีกนะครับ บอกว่าฉันก็ทำในสิ่งเดียวกันนี้ที่ฮ่องกงและเมืองอื่นๆในโลกอีกหลายแห่งด้วย มันค่อนข้างจะธรรมดาและพวกเขาก็นับอยู่ดี ก็ประมาณว่าจะนับแบบไหนก็ช่างเถอะเขาก็นับแบบเดียวกันสำหรับทุกเมือง เพราะฉะนั้นมันก็แฟร์ๆนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าการทำให้กันถูกกฎหมายเป็นสิ่งที่มีส่วนอย่างมากเช่นกันนะครับ ท่านต่อมาบอกว่ามันน่าทึ่งมากนั่นเป็นเพราะว่าคนไทยค่อนข้างเป็นมิตรและใจดีกับชาวต่างชาติ ท่านต่อมาบอกว่าด้วยวีซ่าเข้าประเทศไทยและมาเลเซียสำหรับพลเมืองของสองประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก โดยไม่ต้องขอวีซ่า การจัดอันดับนี้จึงสมเหตุสมผล ปัจจุบันกรุงเทพมีนักท่องเที่ยวชาวจีนและอินเดียจำนวนมากนะครับ ก็เชิงว่าไทยและมาเลเซียให้ฟรีวีซ่าจีนและอินเดียซึ่งมีประชากรมากที่สุดในโลกนะครับ จึงเป็นผลให้แบบว่า ได้นักท่องเที่ยวเยอะประมาณนี้นะครับ
ท่านต่อมาก็มาทวงความยุติธรรมให้กับปารีสนะครับ บอกว่าสถิตินี้มันไร้สาระ มันจะต้องเป็นปารีสอย่างแน่นอน ปีนี้โอลิมปิกเกมจัดขึ้นที่นี่ จะต้องมีนักท่องเที่ยวทะลุ 50 ล้านคนมากกว่าเมืองไทย จากนั้นก็มีคนมาตอบนะครับ บอกว่าใช่ตอนแรกฉันก็คิดว่าปารีสควรจะมีนักท่องเที่ยวอยู่ระหว่างไม่ 40 ถึง 50 ล้านคนภายในไตรมาส 3 ปี 2024 แต่ความจริงแล้วมีนักท่องเที่ยวประมาณ 11 ล้านคนเท่านั้นในช่วงโอลิมปิก ดังนั้นจึงไม่ได้สร้างความแตกต่างหรือเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆเลย ภายใต้เมนปารีสก็ยังมีคนมาตอบอีกนะครับ บอกว่าบางทีชายหาดของประเทศไทยอาจจะมีเสน่ห์มากกว่าโอลิมปิกโง่ๆเหล่านั้น อย่างไรก็แล้วแต่คุณมีข้อมูลแหล่งอ้างอิงที่เชื่อถือได้ไหมที่บอกว่าปารีสมีนักท่องเที่ยวมากกว่า 50 ล้านคน ท่านต่อมาบอกว่าฉันชอบมิตรภาพจากคนไทย ท่านต่อมาบอกว่ายินดีด้วยกับกรุงเทพอันดับหนึ่งของโลก เมืองของฉันกัวลาลัมเปอร์ติดท็อป 10 เช่นเคยทำได้ดีนะครับ รักษาไว้ดีนะครับ เพราะสุ่มเสี่ยงนะครับ หลุดจาก 6 มาอยู่ 10 ปีหน้านี้ลุ้นฉี่ราดเลยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่ามะนิลาออกจากจักรวาลนี้ไปแล้ว ท่านต่อมาบอกว่ายินดีกับมาเลเซียและประเทศไทยด้วย ว่าแต่ราชาแห่งประเทศขี้อายแห่งอาเซียนอยู่ที่ใด แล้วก็ทิ้งธงชาติอินโดนีเซียไว้นะครับ เดาว่าเป็นคอมเมนต์จากชาวมาเลเซีย ท่านต่อมาบอกว่า
30% ในจำนวนนี้อาจจะเป็นผู้คนที่เดินทางไปกลับเพื่อทำงานต่างประเทศและทำธุรกิจ ก็นับหมดแล้วครับ ถ้ามีการสแตมป์เข้าตม.ก็ถือว่าเข้ามาเยี่ยมแล้วครับ ท่านต่อมาก็มาตั้งคำถามนะครับ บอกว่าชาวอินเดียนับรวมเป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศหรือไม่ เพราะเหตุใดจึงมีมาเลเซียอยู่ในท็อป 10 ฉันหมายถึงว่าฉันเข้าใจได้ถ้าเป็นประเทศไทยเวียดนามหรือแม้แต่สิงคโปร์แต่เป็นมาเลเซียจุดจุดจุดนะครับแปลว่าท่านนี้ไม่ค่อยได้ตามข่าวสารนะครับ เวียดนามไม่เคยเข้ามาอยู่ในท็อป 10 นะครับ ส่วนมาเลเซียนี้เขาก็อยู่ในท็อป 10 ตลอดนะครับ เคียงข้างกับกรุงเทพสิงคโปร์นะครับ ครับ คอมเมนต์ก็มีเท่านี้ครับ ยังไม่เยอะสงสัยวันนี้วันหยุดเพื่อนบ้านอาเซียนยังไม่ตื่นมาเม้นกันนะครับ
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและข่าวดีสำหรับประเทศไทยบวกกับความคิดเห็นต่างชาติต่อข่าวดังกล่าวที่แอดมินนำมาแชร์ทุกคนฟังในวันนี้นะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่อก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงทำงานหนักมาทั้งวันต้องดูแลร่างกายนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิตามินเม็ดฟูมิโวลิสวิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงจากเยอรมันนะครับซึ่งแอดมินก็บริโภคประจำอยู่3แบบนะครับก็คือที่เป็นวิตามินซีล้วนแล้วก็วิตามิน B12 แล้วก็มีตัวธาตุเหล็กบวกวิตามินซีนะครับธาตุเหล็กช่วยในการบำรุงเลือดนะครับป้องกันภาวะโลหิตจางป้องกันภาวะอ่อนแออ่อนแรงของร่างกายแล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะครับ ส่วนวิตามิน B12 ช่วยเรื่อง ระบบสมองและประสาทนะครับป้องกันการขี้หลงขี้ลืมนะครับแอดมินทำงานจำความจำเยอะนะครับแล้วยังมาทำงานทางด้านสื่อต้องจำบทจำสคริปต์นะครับจะขี้หลงขี้ลืมไม่ได้นะครับวันนี้ แต่วันนี้อยากจะเติม วิตามินซีนะครับวิตามินซีช่วยเรื่องการ เสริมสร้างการทำงานของอวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายและป้องกันซ่อมแซมส่วนสึกหรอนะครับอีกทั้งยังมีส่วนในการต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งมีส่วนสำคัญโดยตรงต่อผิวพรรณของพวกเราด้วยนะครับ ราคา1หลอดอยู่ที่50กว่าบาทนะครับ3หลอด150บาทได้ทั้งหมด60แท็บเล็ตสามารถรับทานได้2เดือน150บาทกับสุขภาพของเราถือว่าคุ้มมากนะครับแต่ว่ามันไม่จำเป็นสำหรับเพื่อนๆที่มั่นใจว่าทานอาหารและผักผลไม้ที่มีวิตามินครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะครับเพื่อนๆทำอย่างนั้นได้แล้วก็ไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าแอดมินเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่มีเวลาทานผักผลไม้หรือทานแต่ปริมาณมันไม่ถึงนะครับร่างกายของเราจะขาดวิตามินใดวิตามินหนึ่งไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเสริมนะครับเพราะว่า ร่างกายขาดวิตามินนะครับ อวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายก็จะทำงานได้ไม่เป็นปกตินะครับแอดมินก็จะทานมิโวลิสคู่กับวิตามินและแร่ธาตุรวมเซนทรัม A2 Zinc นะครับ เพราะว่าร่างกายของเราไม่ต้องการแค่ธาตุเหล็ก B12 หรือว่า C ต้องการทุกวิตามินและแร่ธาตุเลยนะครับ 1 ขวด 200 กว่าบาทนะครับ แล้วแต่จัดโปร 30 เม็ดรับประทานได้ 1 เดือนนะครับแอดมินก็จะทานเป็นประจำร่วมด้วยช่วยกันกับ Product of Thailand และ Product of Germany นะครับ ดื่มง่ายรสชาติอร่อยและสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยครับ ที่สำคัญไปช่วยร่างกายของเรานะครับ ช่วยเซลล์ช่วยอวัยวะต่างๆ ให้ทำงานได้ปกติครับ ราคาไม่แพงเข้าถึงได้ ประหนึ่งว่ากินไวน์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดไวน์เปลี่ยนมาเป็นวิตามินนะครับ แล้วก็จินตนาการว่าเป็นไวน์นะครับไวน์ผลไม้ เสร็จสิ้นภารกิจทำงานทั้งวัน 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ หลัง 6 โมงเย็นมาทำคอนเทนต์นะครับ ปิดวันด้วยการตอบแทนร่างกายด้วยวิตามินเม็ดฟูมิโวลิสและเซนทรัม A2 Zinc นะครับ ตัวเซนทรัม A2 Zinc ธรรมดานี่สำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่า 50 นะครับ แต่สำหรับบุคคลที่อายุ 50 ขึ้นไปต้องเป็นตัวเซนทรัมซิลเวอร์ 50 พัทนะครับ เพราะว่าก็จะมีการสัดส่วนคำนวณวิตามินตามช่วงอายุที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ